เออ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย มาพ้อกับบ่าวเหินอีกเช่นเคย พามากินตำบักถั่วกับทอดลูกปลาแซลมอนพี่น้องเอ้ย นี่ที่เด็ดอยู่นี่พี่น้อง เอาจับจานไว้ลูก จับจานไว้ นี่ที่เด็ดนี่ หมกปลาลูกคอกพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นบ่
Wow.
เอา เทลงไป ไปสอนมามื้อคืนนี่พี่น้องเอ้ย ส่วนสินอนก็เล่าๆ 5 ทุ่ม พากันเรียกขี้กันเงี้ยวออกอยู่ เอ้า บ่ต้องเว้าหลายสำหรับบ่าวเหิน ยัด เอาเถอะ
บ่ยัดได้ลื่นดอก กินโลด
อ่ะ มาพี่น้องมา กับบรรยากาศฝนฟ้าสิมา นี่หมกปลาลูกคอกนี่ครับ นี่เพื่อพี่เพื่อน้อง แซ่บอยู่ด้วย ด้วยกินตั้งแต่ได้กับโตเนี่ย
ว่าไม่เท่านะ
กินหมกปลาลูกคอก กินฮอดแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย แล้วหมกแซ่บ แต่สาวันก็แซ่บอยู่ แต่แซ่บ คันแม่นเรียนก็เกรด 3 กับเกรด 4 นะ เบิ่ง ลองเบิ่งตำบักถั่ว เพื่อพี่เพื่อน้องคือเก่า
แซ่บไหมครับ
สุดๆ เลย
เอาอย่าง
ผักก้านจองพี่น้อง แต่ภาษาไทยเอิ้นหยังบ่จัก
แซ่บเนาะ
คุณจองบ่ คุณจอง
ทำยังไงมามึง
เข้ามาสู่มือ ใส่ลูกโดดพร้อม นี่
โอ้โหนะ เพื่อ แฟนเลยมึงนี่
เพื่อเอฟซีเลย
เอาไปกิน ใส่ตอน
อยากไปแม่ อยากไป
กินไหม กิน
แซ่บเนาะ